การเปิดตัวเป็นสวนสัตว์เรืองแสง คอนเซ็ปต์ของเขานี่น่าสนใจมาก ก็คือถ้าดูสัตว์โลกเนี่ยดูได้ทุกแห่งแต่ถ้าสัตว์เรืองแสงดูได้ที่นี่ที่เดียวครับ
ครับ เออทำไมเอาสัตว์ไปเคลือบอะไรหรือเปล่าฮะ
<laughs> จะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ที่สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ โดยสวนสัตว์เรืองแสงนี้นะครับ ก็เรียกว่าโคราชไลท์ซูนี่อยู่ภายในสวนสัตว์นครราชสีมา นับว่าเป็นสวนสัตว์แห่งแรกและก็แห่งเดียวในประเทศไทยที่รวบรวมผลงานศิลปกรรมด้านประติมากรรม จิตรกรรม เทคนิคการเล่นแสง การจำลองรูปสัตว์นานาชนิด ภายในห้องทึบแสงตกแต่งบรรยากาศเสมือนเดินอยู่ในถ้ำเลยครับ สร้างความบันเทิงนอกเหนือขอบเขตของธรรมชาติทั่วไปนี่ไงเห็นไหม
อืม
เข้าไปมันก็มืดๆแล้วก็มีเรืองแสงนะครับ
ครับ
ผู้ชมนะครับก็จะสามารถสนุกสนานกับการใช้ร่างกายเพื่อเป็นสื่อหรือที่เราเรียกว่า Interactive Live Motion นั่นเอง ซึ่งส่วนที่จัดแสดงแห่งนี้เกิดจากผลงานของศิลปินชาวโคราช โดยผลงานทุกตารางนิ้วมีคุณค่าทางด้านศิลปะครับสำหรับสวนสัตว์เรืองแสงแห่งนี้เปิดให้บริการทุกวันครับอ้าวใครอยากไปค่าเข้าชม
ครับ
มีค่าเข้าชมนิดนึงนะครับ ผู้ใหญ่เนี่ย30 บาท ถ้าเด็กระหว่าง 3-15 ปีอันนี้ 20 บาท แต่ถ้าต่ำกว่า 3 ขวบ หรือว่าเป็นผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป เข้าชมฟรี
เออ
นะ
ต้องมีจุดขายหน่อยนะฮะ
เป๊เข้าฟรีไหม
โอ้หมายถึงว่าเด็ก
อ๋อ